สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Onnalin ที่ดินเขาใหญ่นครนายกปราจีนบุรี ที่ดินแปลงนี้เป็นสวนทุเรียนนะคะ เนื้อที่ 10 ไร่ 60 ตารางวาค่ะ มีทุเรียนประมาณ 150 ต้น โฉนดครุฑแดงนส4จค่ะ จะเห็นวิวเขาล้อมรอบ 180 องศา ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ตำบลเนินหอม อำเภอเมือง จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ เจ้าของขายในราคาไร่ละ 1 ล้านบาท หรือแบ่งเป็น 5 ไร่ก็ขายนะคะ ไร่ละ 1 ล้านบาท ทุเรียนภายในแปลงจะมีอายุ 2 ปีถึง 4 ปีนะคะ คาดว่าปีหน้าน่าจะติดดอกติดผลให้เห็นบ้างนะคะ จึงอยากส่งต่อให้คนที่รักทุเรียน อยากทำสวนทุเรียน มีเพื่อนบ้านน้ำไฟครบนะคะ เดินทางเข้าออกสะดวกสบายค่ะ ที่ดินแปลงนี้ห่างเมืองปราจีนบุรีประมาณแค่ 11 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ใกล้คาเฟ่และแหล่งท่องเที่ยวมากมายนะคะ มีน้ำตก เยอะแยะมากมายเลยค่ะ เช่นน้ำตกเขาอีโต้ ไม่ไกลเซเว่นนะคะ และไม่ไกลเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ ระบบน้ำเป็นระบบแรงดันนะคะ สามารถเปิดวาล์วและใช้ได้เลย เข้าจากถนนลาดยางเป็นถนนคอนกรีตประมาณ 1 กิโลเมตรนะคะ แล้วต่อด้วยลูกรังอีก 150 เมตรถึงแปลงค่ะ